ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตา
ตีตาย
ยวันนี้พ่อลูกล่งเหงฮะ
เล่งหงครับผม
<laughs> จะมาแนะนำร้านอร่อยเป็นประจำเหมือนเช่นเคยทุกสัปดาห์นะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาแนะนำร้านอาหารจีนร้านหนึ่งที่เปิดมากว่า ยี่สิบหก ปี
อ่า
ชื่อว่าร้านสามย่านซีฟู้ดนะครับ
ครับผม
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ
ครับ
ร้านเขาเปิดทุกวันนะครับรอบแรก สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
ครับ
แล้วก็รอบเย็นนะครับ สี่โมงครึ่งถึงสามทุ่มครับผม
ใช่แล้วล่ะฮะเราทั้งคู่เนี่ยทำมาตรการโควิด สิบเก้า อย่างถูกต้องทั้งหมดก็คือผ่านการตรวจสวอปนะฮะทั้งพิธีกรแล้วก็ทีมงานนะฮะและที่สำคัญก็คือทางร้านเนี่ยเขากั้นโซนเอาไว้ไม่ให้เราเนี่ยได้พบเจอกับลูกค้าแน่นอนนะครับ
ครับผม ครับและที่สำคัญเมนูเซ็ตที่เราจะแนะนำให้คุณรู้จักในวันนี้ราคาเซ็ตนี้เพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
จะมีเจ็ดเมนูด้วยกัน
ครับผม
เริ่มที่เมนูแรกครับเป็นเป็ดปักกิ่ง เขาบอกว่าแป้งเนี่ยจะบางนะครับผมนี่เลยฮะเนื้อเป็ดเนี่ยจะกรอบมากๆนี่ใส่ผัก
แล้วมีเครื่องเคียงฮะ
ใส่ผักหน่อยนึง
ผักนิดนึงต้นหอมหน่อยนึงอ่า
แล้วก็เขาบอกว่าต้องราดด้วยซอสหวาน
หนังเป็ดจะกรอบ
อืม
น้ำจิ้มนี่รสละมุน
อืมกรอบ
กรอบเลยนะ
กัดไปดังกรอบเลย
โอ้โห work ไหม
work
ไปที่เมนูที่ผมจะแนะนำเมนูที่สองเลยกับเมนูที่ชื่อว่ากุ้งเจียนแปะก๊วยนั่นเองครับผ
นี่คร
มั
บโอ้โห อืมอืมเป็นไงบ้าง แจม
แจ่มต้องบอกก่อนว่าเมนูกุ้งเจียนเนี่ยเจียนในความหมายของร้านอาหารนี่ก็คือเอาเปลือกของเขากับเนื้อเข้าไปสะดุ้งน้ำมัน
เออ
แล้วก็มาผัดเขาเรียกว่าวิธีการนี้เขาเรียกว่าเป็นวิธีการเจียนนั่นเองครับ
ครับผม
แต่เมนูนี้ของเขาพิเศษกว่าที่อื่นก็คือเขา present แล้วก็เขานำเสนอว่าแปะก๊วยร้านเขาอร่อย
อืม
เพราะฉะนั้นเขาเลยแปะก๊วยเนี่ยมาคู่กับ กุ้งเจียนของเขา
อ
ต้องชิมครับ
ืม เมนูต่อไปเนี่ยเป็นเมนูที่เขาบอกว่านิกจะได้ลองทานตัวแปะกล้วยนี่แหละ
อ๋อเหรอ
ใช่เมนูนี้ชื่อว่าแปะกล้วยนมสด นี่ก่อนอื่นขอ
ชิมชิมชิม
โอ้โห คือแปะกล้วยนมสดนะกินมาหลายครั้งมากนะเวลากินนมเขานะต้องมีกลิ่นแปะกล้วย
ใช่
คือถ้าไม่มีอย่าเรียกว่าแปะกล้วยนมสด แปะกล้วยที่นี่ดีจริง
เขาทำดีเขาทำดี
ดีมากแข่งกับหลายร้านนี่ร้านนี้ไม่ธรรมดานะเรื่องแปะกล้วยอันนี้ยกให้เป็นระดับแบบดีเลยเนาะ
อ่าแล้วแล้วก็ต้องบอกไงเขาถึงอยากจะให้เรา present ว่าของหวานของเซตนี้ก็รสชาติสุดยอดเลยนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับวันนี้เราแนะนำร้านนี้ร้านสามย่านซีฟู้ดถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับคุณอยากจะรู้ว่าถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งอะไรมากินในเซตนี้ รอดูช่วงหน้านะครับกับช่วงเฮียซ้งตีตาย
ตีตายใหญ่แน่นอน
เฮียซ้งตีตา
ตีตาย
ยกลับมาอร่อยกันต่อครับผมกับพ่อลูกเล่งหงนะครับผม
ครับผม
วันนี้เราแนะนำร้านนี้นะครับสามย่านซีฟู้ดนะครับ
อืม
ตั้งอยู่ที่ถนนนราธิวาสราชนครินทร์นะครับ
ครับ
ร้านก็เปิดทุกวันนะตอนเช้าก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายสองโมงครึ่ง
ครับ
รอบเย็นสี่โมงครึ่งถึงสามทุ่ม
ครับ
แล้ววันนี้เราพ่อลูกเล่งหงมาแนะนำเมนูเซ็ตในราคาเพียง สามพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า บาทมีเมนูต่างๆมากมายเลยนะครับ
ถึงเจ็ดเมนูด้วยกัน
ยี่สิบหก ปีกับชื่อเสียงเขาแต่เรื่องปูเนี่ยในปัตตภีนี้ไม่มียอมแพ้ใครเลยก็คือเมนูปูผัดผงกะหรี่นั่นเอ
นี่เลย
ง
ปูเนี่ยบอกได้เลยนะฮะว่าที่นี่เนี่ยทางเจ้าของร้านเนี่ยเขามีเรือเป็นของตัวเองไง
ใช่เลยเขาจัดอาชีพเขามาเก่าแก่สี่สิบปีแล้วตระกูลเนี้ย
เออ ใช่ส่งต่อมาสู่รุ่นสู่รุ่นจนตอนนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่สามรุ่นที่สี่แล้วที่ยังคงทำอันนี้อยู่นะคะก็คือเขามีเรือที่ไปจับปูแล้วเป็นปูขาวที่มีน้ำหนักถึงหกขีดและเก้าขีด
ใช่ อืม นี่นี่นี่ผมเอาให้ดูเอาให้ดูเลย
นี่คือหกขีดนะครับ
นี่คือหกขีดนะครับโอ้
ว่าใหญ่แล้ว
ใหญ่ไหม
นี่ครับอันนี้เอามาเทียบปะเอามาเทียบ
โอ้โห
ให้รู้ไปหันหลังให้ดูไปเลย หันหลังให้ดูกระดองข้างหลังไปเลย
ดูดิตัวใหญ่ไหม
นี่คือหกขีดและนี่คือเก้าขีดตัวหกขีดเนี่ยเขาบอกปูผัดผงกะหรี่เขาเนี่ยตกราคาจานละ
เออ
หนึ่งพัน บาทเอง
นี่ใช่ไหม
ใช่
ชิมเลย
ถูกมากๆเลย
อย่าได้ช้าโอ้โห
คือเรียกว่าแบบซดซดซดแบบโหแม่ง
สด
แม่งซดมาก
โคตรสด
ไม่รู้จะสดไงแล้ว
ดูสิครับว่าเป็นยังไง
นี่นะฮะที่ก้าม
จะกินแล้วนะ
กินเลย นี่แหละโอ้โห หวานชึบ
เต็มเต็มอร่อยมากท่านผู้ชม
เป็นไง
เนื้อปูแน่นมากหวานผมชอบไอ้ฝาปูเนี่ยคือกระดองปูเนี่ยชอบไอ้ตรงข้างๆมันเนี่ย
เข้ามา อ๋อ
ข้างๆมันเนี่ยท่านผู้ชม
แต่จริงๆนี่
ตรงเซาะเซาะข้างๆมันเนี่ย
อืม
ชอบมากเลย <laughs> เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
จัดไปเลย ขนาดลูกยังไม่ให้กินอ่ะ
บอกเลยว่าคุณชมรายการเราเช้านี้นะ
อืม
คุณโทรมาเลยที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับ
มาจองเลย
โทรมาจองเลยพ่อลูกเล่งหงอ่ะแนะนำเซตเนี้ย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและที่สำคัญต้องสั่งเมนูนี้มากินนะกับเมนูปูผัดผงกะหรี่ของสามย่านซีฟู้ดนะไม่งั้นเฮียซ้ง
ตีตายนะฮะแล้วก็วันนี้นี่อยากจะย้ำอีกทีเซ็ต สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้ถึงเจ็ดเมนูด้วยกันนะท่านผู้ชมเมนูแรกก็คือเป็ดปักกิ่งกุ้งเจียนแปะก๊วยปูผัดผงกะหรี่ปลากระพงทอดน้ำปลาครับไก่ตุ๋นยาจีนฮกเกี้ยนหมี่แปะกล้วยนมสดครับ
ครับ อร่อยขนาดนี้พ่อลูกเล่งหงต้องมอบเลยครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะครับตอนนี้นอกจากมีสูตร original แล้วนะเรามีสูตรขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลเพื่อคนที่รักสุขภาพหาซื้อได้ที่โลตัสบิ๊กซีแม็กแวลู ซี เจ Express Villa Market และ Foodland รวมไปถึงซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยครับ
และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ น้ำปลาร้าเชิญยิ้มนั่นเอง น้ำปลาร้าปรุงสุกอารมณ์ดี หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
และที่ขาดไม่ได้ต้องมอบเลยครับ อร่อยขนาดนี้ ป้ายร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตี
ตีตาย อิ่มคุ้มฟินจุกขนาดนี้ทางรายการก็เลยต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะจ๊ะพ่อลูกเล่งหงบอกเลยว่าสายปู ถ้ายังไม่เคยมาลองที่นี่ ถือว่าพลาดอย่างแรงนะครับ อย่าลืมมาลิ้มลองกันให้ได้นะฮะ และที่สำคัญมากกว่านั้น ใครผ่านไปที่ไหนแล้วเห็นป้าย